กราบขอบพระคุณท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมอำพลจินดาวัฒนะเพื่อประหยัดเวลาผมพูดตรงนี้เลยนะครับอันที่หนึ่งกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ได้ให้เวลาในการซักถามแล้วก็ผู้ชี้แจงนะครับมันเลยเวลาเพื่อนก็เลยเกรงใจครับ ข้อที่สองคือขออนุญาตขอบคุณ ผู้แทนรัฐบาลหน่วยงานต่างๆนะครับที่ได้กรุณามาให้ คำตอบในหลายๆเรื่องด้วยกัน6ประเด็นที่ถามนะครับ ผมกราบเรียนว่า ประเด็นที่1ที่2ที่3เนี่ยมันจะคล่อมกันอยู่พอสมควร สิ่งที่ท่านทุกคณะที่ได้ตอบนะครับทั้ง6ข้อเนี่ยขอความกรุณานิดนึงว่า ถ้าท่านมีเอกสาร นะครับส่งให้เราด้วยเดี๋ยวฝ่ายเลขาจะได้ประสานจะได้ทำงานต่อโดยเฉพาะท่านสุดท้ายเนี่ยเราฟังท่านไม่ออกเลยว่าท่านตอบเรื่องอะไร ไม่ได้ยินครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเอกสารที่ท่านเตรียมอย่างดีตอบด้วยนะครับประเด็นที่1ที่2ที่3เนี่ยเรื่องข้อมูล2เรื่องแล้วก็เรื่องตำบลเข้มแข็ง ผมกราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านตอบเนี่ยเป็นงานของหน่วยงานท่านทั้งสิ้น ท่านไม่ได้อ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องประเด็นปฏิรูปเลย ว่าท่านจะไปเชื่อมโยงผลักดันประเด็นปฏิรูปอะไร เราจะขออนุญาตอย่างนี้ครับกรรมาธิการพัฒนาสังคมจะขอเชิญท่านมาคุยกันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อจะให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับท่านไม่ได้อ้างอย่างบางข้อเนี่ยเขาจะอ้างยุทธศาสตร์และอ้างประเด็นปฏิรูปว่าทำอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลเราวันนี้ดีนะครับแต่เป็นงานของท่านทั้งสิ้น และถ้าท่านได้ฟังอย่างระหว่างบรรทัดจริงๆงานที่ท่านทำอยู่ที่ตำบลเนี่ยซ้อนกันทั้งนั้นเลย แล้วเป็นงานเฉพาะหน่วยงานของท่าน นะครับเราไม่ต้องการเห็นภาพนั้นเราต้องการเห็นภาพข้อมูลที่มันบูรณาการกันจริง แล้วก็เห็นภาพที่ตำบลเขาเข้ามาจัดการข้อมูลและทำให้เขาเข้มแข็งจริงๆนะครับก็ขอความกรุณาขอบพระคุณมากขอเอกสารนะครับ ข้อถัดมา ประเด็นน่าจะเป็นข้อ 4กระทรวงวัฒนธรรมตอบก็ชัดเจนนะครับต้องขอบคุณแล้วก็คิดว่าหลังปีใหม่เพราะของท่านต้องเข้าครม.และท่านต้องไปกฤษฎีกาอีก นะครับเรารอรับกฎหมายนี้ทุกฝ่ายจะรอช่วยท่านผลักดันกฎหมายก็เร่งรัดด้วยนะครับฝากเรียนท่านรัฐมนตรีด้วย ข้อที่5ท่านตอบก็อันนี้ท่านอ้างอิงชัดแล้วก็มีการพูดชัดในนี้ผม ขออนุญาตผ่านไป ฝากสุดท้ายจริงๆข้อ6ครับพรบ ส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมที่ท่านรองปลัดได้กรุณาตอบนะครับ เราทราบว่ามันมีอยู่2ส่วนที่ท่านอาจารย์มนเทียนพูดถึงแล้วตอนนี้อยู่ที่กฤษฎีกา ผมทราบว่ามีอะไรที่มันมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ผมเรียนอย่างนี้ไม่มีเวลาลงรายละเอียดนะครับแต่ทางวุฒิสภาในฐานะตสติดตามเสนอแนะเร่งรัด เรา วิเคราะห์ตรงนี้ชัดเจน ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการเอาเรื่องสองเรื่องมารวมกัน ส่งเสริมและพัฒนาเดินหน้าต่อไปเพราะอยู่ใน ประเด็นปฏิรูปและอยู่ในหลักการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม การควบคุมกำกับการที่ เป็นอีกเรื่องนึงเลยเพื่อจะเล่นงานเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มาทีหลัง คณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมโดยท่านประธานได้ลงนามเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นหนังสือเป็นทางการนะครับฝากท่านรองปลัดด้วย เราไม่อยากเห็นเหมือนที่ท่านอาจารย์มนเทียนพูดถึงว่าในที่สุดเมื่อเอาสองเรื่องมาผสมกันแล้วมันจะเสียหายไปหมดเลย สิ่งที่ส่งเสริมและ พัฒนาก็จะหายไปด้วยแล้วก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่จะไปโปลิสจับขโมยไปมององค์กรพัฒนาภาคประชาสังคมเป็นโจรเป็นผู้ร้ายแล้วก็คอยจะไปเล่นงานเขาอันนี้ผมก็คิดว่าทิศทางไม่ถูกต้อง ฝากท่านดูนะครับท่านรองปลัดว่า หนังสือกรรมาธิการพัฒนาสังคมทำไปแล้ว นะครับบอกการวิเคราะห์บอกจุดยืนว่าเราเห็นเป็นอย่างไงนะครับก็ฝากท่านด้วย ก็กราบเรียนท่านประธานคงจะเท่านี้ในเวลาที่จำกัดนะครับต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในส่วน กลุ่มแรกที่ท่านชี้แจงที่เกี่ยวกับข้อ1ข้อ2ข้อ3เราจะขออนุญาตเชิญท่านมาคุยกันอีกสักรอบสองรอบนะครับต้องใช้เวลาในการคุยกันอีกนานพอสมควร นะครับเราคุยกันไปเรื่อยๆในลักษณะการติดตามเสนอแนะเร่งรัดเพื่อจะขับเคลื่อนไปด้วยกันสวมีหน้าที่ดึงท่านมีหน้าที่ขับประชาชนมีหน้าที่ดันเราจะได้ไปด้วยกันครับขอบพระคุณท่านประธานครับ